ใครที่ตกลงจะดูแลน้องสาวฉัน ฉันจะแต่งงานกับคนนั้นค่ะ
ให้มาดูแลคนพิการเนี่ยนะ
ไม่เอาด้วยหรอกเว้ย
น้องเยลลี่ครับ
อ๋อน้องเยลลี่ครับ แต่งงานกับพี่เถอะนะครับ พี่รับรองได้เลยว่าน้องเยลลี่จะมีความสุขไปทั้งชีวิตเลย ที่ดินสิบห้าผืนนี้จะเป็นของน้องเยลลี่ทั้งหมดเลย แล้วก็ อ๋อ ลืมบอกมูลค่าไปหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ แล้วก็รถสามคันพี่ให้น้องเยลลี่ได้หมดเลยแต่ถ้าในกรณีที่น้องเยลลี่ อยากจะขับรถแบบเจ็ดวันไม่ซ้ำกันพี่ก็ให้ได้นะครับแต่งงานกับพี่เถอะนะครับน้องเยลลี่
น้องเยลลี่ครับแต่งงานกับพี่ดีกว่าครับ พี่เนี่ย มีเงินให้น้องใช้ไม่อั้นเลยฮะ
บัตรใบเดียวว่ามันคุย
พี่ให้หมดนี่เลยครับ แต่งงานกับพี่ดีกว่านะครับ แล้วบัตรทั้งหมดนี้จะเป็นของน้องเยลลี่แค่คนเดียวครับ
ดอกไม้สวยๆ ก็ต้องคู่กับคนสวยๆแบบคุณ ผมไม่มีอะไรแบบสองคนนี้หรอกนะครับ แต่สิ่งที่ผมมี ก็คือความรัก และความจริงใจที่มอบให้คุณแค่คนเดียวแต่งงานกับผมนะครับ
พอละ ไอ้พวกกระจอก ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้หรอกนะครับมันต้องมีเงินด้วยแต่งงานผมเถอะนะครับนะครับแต่งงานผมผมไม่จะโดนนะครับเชียงใหม่ลำปางผมมีหมดเลยเขาใหญ่เขาเล็กเขาคอเขาเองเนี่ยเขารักตัวเองเนี่ยผมมีหมด
หยุด ถ้าพวกคุณอยากแต่งงานกับฉัน ฉันมีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อค่ะ
อะไรเหรอครับ
พวกคุณทั้งสามคน ใครที่ตกลงจะดูแลน้องสาวฉัน ฉันจะแต่งงานกับคนนั้นค่ะ
อะไรกันน่ะ ให้มาดูแลคนพิการเนี่ยนะ ไม่เอาด้วยหรอก ทีหลังก็บอกแต่แรกสิ ฮัลโหลไอ้เต้ากินข้าวเหรอคะ โอ้เดี๋ยวพี่พาไปกินค่ะเนาะ
นี่เยลลี่ ถึงแม้ว่าเราจะเคยรักกันมานานก็จริงอะนะ แต่ต้องให้พี่มาดูแลคนพิการแบบนี้พี่ไม่เอาด้วยหรอก
แล้วที่ผ่านมา ที่พี่บอกว่ารักฉัน มันไม่มีความจริงเลยใช่ไหมคะ
ความจงความจริงอะไรเฮ้ย เมื่อก่อนคือเมื่อก่อนตอนนี้คือตอนนี้ถ้าต้องรักกับคนที่มีน้องสาวพิการอ่ะ ไม่เอาด้วยหรอกเว้ย ฮัลโหลเฮีย ที่ดินที่ผมเช่ามาไม่เอาแล้วนะ คืนมัดจำให้ด้วยพันหนึ่งอ่ะ
อุ้ย พี่ ดูนั่นดิ อืม แบบเนี้ยพี่ถ่ายลงตอกตอกดีกว่าคนดูชอบเออจัดไปอย่าให้เสีย
คนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว ทำไมคุณยังไม่ไปล่ะคะ คุณเองก็คงไม่อยากแต่งงานกับคนที่มีน้องสาวพิการหรอก เป็นภาระคุณเปล่าๆ
พี่เอลลี่ เขาทั้งเองแหละ ทั้งทั้งที่ลำบาก
ไม่เอานะเนย อย่าคิดแบบนั้นสิ น้องไม่ต้องห่วงนะ พี่สวยขนาดเนี้ย การหาแฟนใหม่ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ป่ะ เรากลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ คุณเยลลี่
คุณกลับมาอีกทำไมอะคะ
ที่ผมมาในวันนี้ ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ ก็คือความรัก ผมก็แค่อยากจะมีคู่ชีวิตดีๆสักคนหนึ่งก็เท่านั้นเองครับ
แต่ว่า ฉันมีน้องสาวพิการที่ต้องดูแลนะคะ
ผมไม่สนหรอกนะครับว่าที่บ้านของคุณจะเป็นยังไง ผมก็แค่อยากจะดูแลคุณและครอบครัวของคุณให้ดีที่สุด ให้ผมได้เป็นคนคนนั้นจะได้ไหมครับ และนี่เป็นเงินที่ผมเก็บมาตลอดหลายปี ถึงมันจะไม่มากเท่าไหร่ แต่คุณเอาไปรักษาน้องสาวของคุณนะครับ แล้วคุณ อยากจะแต่งงานกับผมไหมครับ
พี่พี่เอลลี่ คนคนนี้ เอาเอาคนนี้เอาคนนี้
แล้ว คุณจะยินยอมดูแลน้องสาวฉันตลอดชีวิตจริงเหรอคะ
ไม่ว่าอนาคตจะยากลำบากแค่ไหน ผมจะขอดูแลคุณและน้องสาวของคุณ ไปตลอดชีวิตของผมเลยครับ แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยผู้ชายอะไรอะโรแมนติกชะมัดเลย ผู้ชายที่แสนดีมีอยู่จริงฟินน่ะ
พี่เฟอร์
มีพี่สาวรวยนี่หว่า ไม่ได้การแล้ว เข้าแบบนี้แล้วก็ เสร็จโจร
พี่ขอโทษนะที่มาช้าไปหน่อยเยลลี่ เนย
สวัสดีครับ คุณเป็นพี่สาวของน้องเยลลี่เหรอครับ คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เข้าใจผิดกันนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
คงเพราะว่าฉันรวยก็เลยคิดจะจับน้องสาวฉันใช่ไหมล่ะคะ
เอ่อ เปล่านะครับ
อย่าหวังว่าจะมาแต่งงานกับคนรวยเพื่อรวยทางลัดเลยค่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
คุณเยลลี่ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ที่จริงแล้ว พวกเราแค่กำลังทดสอบว่าที่เจ้าบ่าวของพี่เยลลี่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้
แต่งงานกับฉันนะคะ
แต่งครับ ผมก็แค่อยากจะมีคู่ชีวิตดีๆสักคนหนึ่งก็เท่านั้นเองครับ